จุ่ม Lucky Bag ที่ toptoy กันค่ะ นี่นะคะเราสามารถเดินเข้าไปแล้วก็เลือกจุ่มมาได้เลย1ถุง แก้มก็เลือกมาจุ่มหนึ่งนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้ว Gen Y มีปมอย่างเราก็แกะมันหน้าร้านเลยค่ะ
ตัวแรกที่ได้มา น้องทำหน้าเหมือนสมน้ำหน้าที่ได้อะ แล้วก็ได้เป็นซาริโอ
ก็สุ่มไงสุ่มอีกรอบหนึ่ง
ก็เป็นตัวเนี้ย ตัวอะไรก็ไม่รู้
มันได้ทั้งหมดกี่อันเลยอ๋อสี่
สี่อัน ก็ได้นี้ มาแกะถุงสุ่มกัน วันนี้เราไปซื้อ Lucky Bag จาก toptoy มา ราคา700 บาท นี่เลยนะคะ ชืบๆแต่เขามีโปรถึงวันไหนไม่รู้นะจำไม่ได้ และนี่คือที่จุ่มได้มา น้องที่หน้าตาบอกว่าสมน้ำหน้ามึงได้กู เนี่ยหนึ่งตัว แต่น้องก็น่ารักนะ จะมี4ชิ้นนะคะ ไปเลย หมดถุงแล้ว เป็นของ toptoy เลยนะ เราซื้อที่แฟชั่น ตัวแรกก็คือตัวนี้ ใครรู้ว่าคือตัวอะไร ช่วยพิมพ์คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็อีก3กล่องทาดา เริ่มจากตัวนี้เลย ตัวที่เพื่อนเราถามว่ามันคืออะไร น้องตัวนี้ น้องสีฟ้า ก็คือมีตัวเล็กตัวน้อยมาให้ด้วย อันนี้ก็แกะไปเลยรอเลย โอ้ยนี่น่ารักอยู่นะ เห็นไหม น่ารัก <laughs> หน้าตาบอก เป็นยังไงล่ะได้กูมาน่ะดีใจไหม ดูหน้าตาสิ
ทุกตัวเหมือนแบบเยาะเย้ยแก้มหมดเลย
หน้าตาคือแบบ เป็นไงล่ะ จุ่มได้กูมา เป็นยังไงแล้ว
เทียบเทียบเทียบเดี๋ยว
ดูหน้าตาที่ได้มาแต่ละตัว
เยาะเย้ยมาก
ทำไมหน้าตามันดีๆทั้งนั้นเลย อันนี้คือตัวที่2นะคะ ที่ได้ไปเป็นตัวนี้นะ น้องอ่านว่าอะไรนะ
แนนซี่เหรอ
แน นซี่หรืออะไรสักอย่างนะคะ ของ Low Life คราวนี้เราก็มีอยู่ที่บ้านบ้างนะแต่1
อืม
2 3
ง่วง
ไม่ใช
เอ่ อ
ได้แฟนไหม อ่ะ อุ๊ย ข้อนี้น่ารักจัง คาริโอเป็น หมาน้อยซินนามอน
อืม
น่ารัก อย่างนี้ แล้วข้างหลังมันมีอันนี้ คาดว่าเปิดได้ เพื่อให้ตั้งโชว์ ใช่จริงด้วย นี่เปิดได้ น้องก็ตั้งโชว์แบบนี้แล้ว อุ้ยทำไมมันมันน่ะ นี่หนูไม่ใช่ของปลอมนะลูก แล้วก็ตั้งโชว์แบบนี้เลย อุ้ยน่ารัก ผลประกอบการวันนี้700 บาท ได้มา4ชิ้นถ้วน อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีน้องที่ถามว่า เป็นไงล่ะ ได้กูมานะ เป็นไงล่ะ อย่างเงี้ย ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย